โรงเรียนบ้านก๋ายน้อย ตั้งอยู่ที่ สามสิบหก หมู่ที่ หนึ่ง ตำบลเมืองก๋าย อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ก่อตั้งเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า ได้รับบริจาคที่ดินจากนายบุญปันคำกล้า มีเนื้อที่ สอง ไร่ สอง งาน แปดสิบสาม ตารางวา ครูใหญ่คนแรกคือ นายสวิงอินทรัตน์ ปัจจุบันผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านก๋ายน้อยคือ นางสาวณนุชามาลาสุริยา มีข้าราชการครูจำนวน สี่ คน ครูขั้นวิกฤต หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน และมีนักเรียนจำนวน ยี่สิบสอง คน วิสัยทัศน์ สถานศึกษาปลอดภัยมุ่งมั่นพัฒนาผู้เรียนและสร้างครูมืออาชีพด้วยการจัดการศึกษาบูรณาการ น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และพระบรมราโชบายด้านการศึกษาในหลวงรัชกาลที่ สิบ สู่การบริหารจัดการสถานศึกษาที่ยั่งยืน อัตลักษณ์ของสถานศึกษายิ้มใสไหว้สวย เอกลักษณ์ของสถานศึกษารักความเป็นไทย คำขวัญของโรงเรียนเรียนดีมีวินัยใฝ่คุณธรรม สีประจำโรงเรียนชมพูเทา มีรูปแบบการบริหารจัดการศึกษา พี ดี ซี เอ ไฟว์ เอส Model การบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านไก่น้อยมีรูปแบบการจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาลปีที่ สอง ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการจัดทำหลักสูตรสถานศึกษา แผนปฏิบัติการ แผนยกผลสัมฤทธิ์ และมีการนิเทศติดตามอย่างสม่ำเสมอ มีการจัดกิจกรรมบูรณาการโดยกระบวนการ Active Learning ห้า กิจกรรม หนึ่ง วันจันทร์ พลังแห่งสุนทรียภาพ บูรณาการระหว่างวิชา ศิลปะ ดนตรี นาฏศิลป์ เพื่อให้นักเรียนมีสุขภาวะทางอารมณ์ ลดความเครียด สอง วันอังคาร ครอบครัวสู่สากลโลก บูรณาการระหว่างวิชาภาษาอังกฤษเพิ่มเติม วิชาสังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม เพื่อให้นักเรียนสื่อสารภาษาอังกฤษจากสิ่งรอบตัว เคารพความแตกต่างด้านพหุวัฒนธรรม มีความรับผิดชอบต่อสังคมและส่วนรวม สาม วันพุธ สร้างสัมมาชีพสู่อนาคต บูรณาการระหว่างวิชาการงานอาชีพ กิจกรรมชุมนุม เพื่อให้นักเรียนมีทักษะอาชีพที่หลากหลาย คหกรรม เกษตรกรรม หัตถกรรม หัตถเวชกรรม และอุตสาหกรรม สี่ วันพฤหัสบดี สุขกาย สุขใจ สุขสันต์ บูรณาการระหว่างวิชา สุขศึกษาและพละศึกษา กิจกรรมแนะแนว กิจกรรมลูกเสือเนตรนารี เพื่อให้นักเรียนมีระเบียบวินัย มีสมรรถภาพทางกาย มีสุขภาพที่ดี ป้องกันตัวเองจากอุบัติเหตุและภัยพิบัติ ห้า วันศุกร์ เด็กดีสร้างชาติไทย บูรณาการระหว่างวิชา ประวัติศาสตร์ วิชาพลเมือง วิชาป้องกันทุจริต เพื่อให้นักเรียนเป็นบุคลากรที่เปี่ยมไปด้วย คุณธรรม จริยธรรม จิตสาธารณะ รักชาติ และเป็นพลเมือง พลโลกที่ดี มีการสอบวัดผลและประเมินผล ประเมินพัฒนาการนักเรียนระดับชั้นอนุบาล การสอบ อาร์ ที เอ็น ที และ โอ เน็ต การบริหารงานบุคคล โรงเรียนบ้านไก่น้อย มีการส่งเสริมครู เข้ารับการอบรมพัฒนาวิชาชีพครู การจัดการเรียนการสอน หลักสูตรสถานศึกษา ตัวชี้วัดระหว่างทางปลายทาง การสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต เด็กยุคดิจิทัล และเสริมสร้างจริยธรรมของเจ้าหน้าที่รัฐ การบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านไก่น้อย ได้รับงบประมาณสนับสนุนจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน การระดมงบประมาณ การช่วยเหลือจากภาคภาคีเครือข่าย การบริจาคของทางหน่วยงานรัฐ เอกชน ชุมชน ชมรม และผู้ใหญ่ใจดีทุกคน การบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านไก่น้อยได้มีการพัฒนาปรับปรุงอาคารและสถานที่ การสร้างซุ้มพระ ปรับพื้นที่ลานกิจกรรม ปรับปรุงสุขาดีมีความสุข ปรับปรุงระบบไฟฟ้าและระบบอินเทอร์เน็ต มีการรับประทานอาหารกลางวันครบห้าหมู่ การแปรงฟัน การดื่มนม มีการเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสากับทางองค์การบริหารส่วนตำบล ผู้ใหญ่บ้าน และผู้นำชุมชน มีการอนุรักษ์วิชาชีพดั้งเดิมของทางชุมชนได้แก่ การทำเมี่ยง การทำหลังคาจากใบก๊อ มีการส่งเสริมทักษะกีฬา โดยการเข้าร่วมการแข่งขันกีฬากลุ่มพัฒนาการศึกษาแม่แตงสี่ ได้แก่ เซปักตะกร้อ เปตอง เทเบิลเทนนิส และฟุตบอลชายเจ็ดคน มีการเยี่ยมบ้านนักเรียนเพื่อสร้างความเข้าใจกับผู้ปกครองถึงการจัดการเรียนการสอน เพื่อทราบถึงสภาพบริบทของนักเรียนทุกคนความเป็นอยู่ที่อยู่อาศัย ต่อยอดถึงการมอบทุนการศึกษาเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับนักเรียนและผู้ปกครองทุกคน มีการส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน โดยมีการเลือกตั้งสภานักเรียน ประธานนักเรียน ไม่ว่าจะเกิดปัญหาดินสไลด์ต้นไม้หัก ทุกคนจะช่วยกันทำให้เด็กเรียนดีมีสุข ส่งผลให้ผลการสอบ อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือการส่งนักเรียนศึกษาต่อในระดับที่สูงขึ้นต่อไป